สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่ สี่ห้าหกนะครับสี่ร้อยห้าสิบหกนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการนะครับ นี่ครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ เริ่มองแรกนะครับเป็น จตุคามนะครับ เพชรสมุยนะครับปิดตาพรรมการนะครับมีตอกหมายเลขแล้วก็ตอกโคนครับเป็นเนื้อนวะนะครับนะครับ เนื้อนวะโลหะนะครับออกเขียวเลยนะครับ ปลุกเสกที่ นครศรีธรรมราชเลยนะครับนะครับเพชรสมุยนะครับ ตอกโค้ดและหมายเลขนะครับเนื้อนวะโลหะนะครับสามร้อยบาทครับ หมายเลขสองครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์ครับ เหรียญหลวงพ่อสงฆ์ครับวัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ สวยเดิมเลยครับหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยปีสองศูนย์นะครับ สามร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อสงฆ์วาจาสิทธิ์นะครับเนี่ย หมายเลขสามนะครับเป็น พระวัดปากน้ำนะครับเนี่ยมีกล่องแล้วก็มี รูปภาพหลวงพ่อสดนะครับพระมงคลเทพมุนีติดมานะครับ นะครับด้านหลังเป็นเป็นยันนะครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับเนี่ยครับวัดปากน้ำนะครับ พร้อมกล่องนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นเหรียญหลวง พ่อกลั่นวัดพระญาตินะครับนี่เหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อเนื้อทองผสมนะครับเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นสิงงาแกะนะครับนี่ครับ สิงงาแกะเลี่ยมเก่านะครับ เป็นสิงงาแกะเลี่ยมเก่านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่มุ่นวัดเนินตามากนะครับเนี่ยครับ เหรียญหลวงปู่มุ่นนะครับวัดเนินตามากนะครับเนี่ยครับสภาพสวยนะครับหลังยันใบพัดนะครับ สวยคมชัดเจนนะครับหลวงพ่อมุ่นนะครับ วัดเนินตามากนะครับ หลวงปู่มุ่นวัดเนินตามากนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับเหรียญหันข้างเล็กนะครับ นี่ครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับนี่ครับหลังเป็นยันดวงนะครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลหลังยันดวงนะครับ สวยคมนะครับนี่ครับ อาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับสกลนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับเป็นล็อกเก็ตล้อมเพชรนะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับนะครับ ล็อกเก็ตล้อมเพชรหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญหมายเลขเก้านะครับเป็นเหรียญสองสี่กว่านะครับเหรียญสร้างชาตินะครับเนี่ย เหรียญสร้างชาตินะครับสองสี่กว่านะครับ สวยๆคมๆนะครับ สามร้อยบาทนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบนะเป็นปิดตากระดูกผีนะครับเนี่ยองค์นี้ลงรักปิดทองมานะครับ นี่ครับมันจะมีช่วงที่ บริเวณรักร่อนๆออกนะครับนี่ครับเห็นเนื้อในเป็นสีขาวนะครับ ผงกระดูกผีนะครับวัดโพนะครับ หมายเลข สิบเอ็ดนะครับเป็นกุมารทองนะครับ กุมารทองหลัง ยันนี่ครับ น่าจะเป็นหลวง พ่อแย้มวัดสามงามนะครับมีจานนะครับ จะเป็นหลวงพ่อแย้มนะครับวัดสามงามนะครับกุมารทองเนื้อดินนะครับ ปิดทองนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นหลวงพ่อลุ่งครับ หลวงพ่อลุ่งกระไหลทองนะครับหลวงพ่อลุ่งออกวัดสวนส้มปีสองพันห้าร้อยหนึ่งนะครับ สวยๆนะครับ หลวงพ่อลุ่งนะครับ สวยคมนะครับ สองพันห้าร้อยหนึ่งนะครับ ไปหมายเลขสิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับรุ่น อรหันต์นะครับ แม่น้ำคูนะครับแม่น้ำคูเก่านะครับ ออกวัดแม่น้ำคูเก่านะครับหลวงปู่ทิมนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ ต่อโค้ดชัดเจนนะครับเนี่ยมีโค้ดนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับรุ่น รวยโชคดีนะครับนี่ครับปี ห้าเก้านะครับทันหลวงปู่ปู่เสนะครับหลวงพ่อรวยนะครับรวยโชคดีนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบห้านะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อรวยมานะครับ เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับรุ่นแจกทานนะครับ เหรียญปีสี่หกนะครับพศลึกอยู่นะครับปีสี่หกนะครับ หลวงพ่อรวยปีสี่หกนะครับ ไปหมายเลขสิบหกนะครับ เป็นล็อกเก็ตนะครับ ล็อกเก็ตเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลานะครับนี่ครับหลังยันนะครับ ล็อกเก็ตเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลานะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญเก่านะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับนี่ครับ วัดบุราศรี ชลบุรีปีสองพันห้าร้อยนะครับ พระพุทธลีลาปีสองพันห้าร้อยนะครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับพศลึกเลยนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นเหรียญป่นพ่อเปิ่นนะครับปีสองห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นขี่หมูปีสองห้านะครับสภาพยังสวยอยู่นะครับพอสวยนะครับ เป็นทองแดงนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะครับปีหนึ่งห้านะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ ปีหนึ่งห้าพร้อมเลี่ยมนะครับ ยังสวยนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะครับ หลังหลวงพ่ออยู่นะครับหลวงพ่อทองอยู่นะครับวัดบางสะเลนะครับ ปีสองสามนะครับ หลวงพ่อปานหลังหลวงพ่อทองอยู่วัดบางสะเลนะครับสวยๆปีสองพันยี่สิบสามนะครับ สามร้อยบาทนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระกู่นะครับเป็นขุนแผนนะครับ เป็นเนื้อชินนะครับ เลี่ยมเก่าเลยนะครับ ครับเลี่ยมเก่าเลยนะครับดูว่า เป็นขุนแผนนะครับขี่ไก่นะครับ หมายเลขยี่สิบสองนี่ก็เหมือนกันนะครับเป็นพระกู่นะครับไม่ทราบที่มันนะครับดูเลี่ยมนะครับ พลาสติกมีลานหมดเลยนะครับ หมายเลขยี่สิบสองนะครับ หมายเลขยี่สิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อดีนะครับวัดพระรูปนะครับ เนื้ออันปาก้านะครับเหรียญหลวงพ่อดีวัดพระรูปเนื้ออันปาก้านะครับ หมายเลขยี่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับเนี่ยครับ พ่อแดงหลวงพ่อเจริญแต่หูแหว่งไปหน่อยนะครับ หูเหรียญแหว่งไปนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงหลังหลวงพ่อเจริญนะครับ ผิวหิ้งนะครับ หมายเลขยี่สิบห้านะครับเป็นฤาษีนะครับ อันนี้ไม่ทราบที่มานะเป็นฤาษีนะครับเป็นรูปหล่อฤาษีนะครับอุดผงแล้วก็ได้ฐานเป็นเป็นรูปหัวเสือนะครับ เป็นฤาษีหล่อนะครับไม่ทราบที่นะครับ หมายเลขยี่สิบหกนะครับเป็น หลวงปู่ศุขนะครับ เหรียญหลวงปู่ศุขเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขเนื้อตะกั่วนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับ เป็นหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับปีสามศูนย์นะครับ ยี่สิบแปดก็เป็นหลวงพ่อคูณเหมือนกันนะครับนี่ครับเป็น ล็อกเก็ต คล้ายๆล็อกเก็ตนะครับเป็นหลวงพ่อคูณนั่งนะครับล้อมเพชรนะครับ สวยนะครับหลวงพ่อคูณนะครับ นั่งในกระเช้าล้อมเพชรนะครับหลวงพ่อคูณนะครับ ปีสามเจ็ดนะครับนี่ครับพศลึกนะครับ คูณพันล้านปีสามเจ็ดนะครับ เป็นเป็นหลวงพ่อคูณเหมือนกันนะครับมียี่สิบเก้านะครับเป็นหลวงพ่อคูณ รุ่นสามหนึ่งจอหอนะครับเนี่ยค่าย สุรนารายณ์นะครับ เป็นเหรียญ นี่ครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ต่อโค้ดนะครับ สองฝั่งเลยนะครับ เป็นอัลปาก้านะครับนี่ครับ ปีสามแปดนะครับ นักเรียนตำรวจรุ่นสามหนึ่งหรือเปล่าครับเนี่ยปีสามแปดอัลปาก้านะครับ แน่มาสองเหรียญนะครับหมายเลขสามสิบก็เหมือนกันนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ ค่ายสุรนารายณ์นะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับนี่ครับ ต่อโค้ดสองโค้ดนะครับ สวยเดิมนะครับนี่ครับปีสามแปดนะครับพศลึกอยู่นะครับ หลวงพ่อยังแข็งแรงนะครับปีสามแปดนะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับคนค้นพระนะครับ อี พี นี้สี่ห้าหกนะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับขอบคุณครับ